ไม่มีขวาไม่มี
อืม ไม่มีอะไร
ขวา
ไม่มีอะไรใช่ไหม
เฮ้ยแต่ว่าซ้ายนะซ้ายมัน
ไปไม่ได้ โอ้อ้าว
นี่ไง
ไปได้เฉย
ไปไปขวาก่อนไหมไปขวาก่อนไหม
เฮ้ยปอนได้ยินเสียงอยู่
ขวาไปทางลงอ่ะ
ได้ยินเสียงมาอยู่ซ้ายสุด
เฮ้ยมันเหมือนทางลงเหรอกายงั้นเราไปทางนู้นก่อนได้ปะ
ขวาไปทางลงอ่ะ
เออเก่ง เอาต้องไปกูคนนำเอาไปไม่ได้ปอนประตูล่องหน
กลัวมัน
ฮะฮะลงทางนี้สิ
กำแพงล่องหนโถ
เช็ดเท่
บังคับ
กูต้องกระโดดลงไปใช่ไหม
ใช่
ไปเลย
บอลลงไปดิ
กูยืนอยู่บนหัวไอ้กาย
โอ้ที่ที่ไหนอะ เฮ้ยกู
ไปห้องห้องแรกเนี่ย
เห็นเหมือนคีย์การ์ดเลยว่ะ
เหมือนห้องอาหารห้องแรกเลยอ่ะ
อันนี้ ไปไม่ได้วะเราต้องเปิดประตูนะ
ไปคีย์การ์ด
ปอนคีย์การ์ดไงปอนเข้าไปเอาดิ
นี่ไง
โอ้ได้มาแล้ว
ประตูประตูนั้นเปิดได้ไหมเรากลับขึ้น
อ๋อประ
มันต้อง
ไปไม่ได้นะ
อ๋อกูจำได้แล้วกูจำได้แล้วประตูนั่นแหละปอนที่มันล็อกจากตอนแรกไงเฮ้ยแต่ตัวขาดอย่างนี้เลยเหรอ
ไปตรงประตูนั่นแหละ
มันคือตัวอะไรวะอ๋อไอ้ผีนี่เหรอ เห็นบ่อยแล้ว
ไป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 
อ๋อในขณะที่เราตายใจได้เอง
เอ้ย
โอ
โล่ง้
ว้าว
ไม่มีอะไร งั้นเหรอไม่มีอะ
โล่งลึง
มันมีอะไรเหรอ
เออห้องไหนนะกาย
มีปะ
เฮ้ยทางนี้มีบันไดว่ะไม่มี
ไม่ใช่ดิอันนี้ที่เราปีนเอาไม่ใช่ดิวะ
นี่ดิทางนี้ดิทางนี้ทางนี้
เฮ้ยห้องไหนวะ
ทางนี้นี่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 
ไหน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 
นี่ไงนี่ไงเนี่ย
ห้องมันต้องอยู่ทางนี้เปล่า
โอ้ใช่ป่าวะแปะดิ
ติดติดแล้ว
อ๋อถูกต้อง
โอ้ยห้องเปลี่ยนไปแล้ว
อุ้ยสว่างว่ะ อุ้ยปอนไม่แน่นะในขณะที่เราตายใจ เก่ง
เอ็กโพลชัน
ดูดิ เพิ่งดูดิ
เฮ้ยมีรหัสด้วยแล้วกูจะรู้ได้ไงรหัสอะไร
อาจจะต้องเอาอันนี้เข้ามาวางด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแผนที่ปอน เซ็กคี
ไม่นี่แล้วเราอยู่ไหนวะ
เราอยู่ไหนวะ
เราอยู่ห้อง ประตูถัดไปนี่ไง เป็นคีย์เราอยู่ห้องนี้แน่นอนใกล้ๆกับคีย์เนี่ย เฮ้ยอะ
อุ้ยแตกเลยลูกปั้น นี่ไง เออมันไอ้เชี่ยแล้วรหัสคืออะไรอ่ะ need password แล้วเราจะไปเอา
เฮ้ย
password จากไหน
มันมันต้องมีห้องเลยวะไป
เฮ้ยปะ ย้อนกลับมาบอลปะ ไอ้ห้องบันไดอะปอนอยู่ไหนวะ เนี่ยนี่มันห้องที่เรามาไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ย
เราต้องไปทางนี้
โอ้ยไอ้เหี้ยเฟรม
อะไรอะไร
ด้วยกูตรงจุดเดิมจุดเดิม
เกิดอะไรขึ้น
ชุดเดิมมาแล้วกาย
ห้องห้องห้องนั้นนะห้องนั้นน่ะอีเวน
เฮ้ยไกลมึงทำไมล็อกอะ ไกลมึง
คีย์คีย์เอาคีย์ใส่คีย์ใส่ เนี่ย
ไอ้ไกลหายไปไหน
คุย
กาย
เมื่อกี้ไอ้เหี้ยไปตัวอะไรสัตว์
เหรอ
จริงเหรอ
ตัวดำๆเดินอยู่ไอ้เหี้ยแม่งเดินอย่างเงี้ยแหนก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 ตรงเนี้ยคุยกูวิ่งเข้ามุมเลยไอ้เหี้ย้
โอ ยเหี้ยชิบหายแล้ว ถือกุญแจดิถือกุญแจดิ เอา
กูเดินออกมากูนึกว่ากูนึกว่าไอ้ปอนยืนรอกูไอ้เหี้ยใครวะไอ้เหี้ยโวยเอ้ย
เอากุญแจ
<laughs> นายเห็นผิดคนแล้วอุ้ยโอ้ยเชี่ยสะดุ้งไอ้สัตว์ปิดไว้เลยไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ยทางนี้ เราต้องไปทางไหนวะ ทางนี้ไปไม่ได้แล้ว
กุญแจมันจะอยู่ในที่แบบนี้จริงเหรอ ไอเนี่ยอาจจะเป็นประตูนี้นะแต่เราเปิดยังไงอะ เปิดไม่เป็นอ่ะ
ต้องมีต้องไปเปิดไฟก่อนอะต้องเปิดไฟห้องนั้นอะ
เออต้องไปเปิดไฟวะ
กูว่าไปห้องเนี้ย
ไม่ใช่ห้องนี้
ตามกูมาตามกูมาเอ้ยสามสามเห็นเลขสามไหม
ไม่ได้ เออเออว่ะรหัสเปล่า
เออ
มีแค่สามเองเหรอ
ไม่มันต้องมีห้องอื่นอีกอะเชื่อกูดิ
เออสาม
แค่นี้ก็เป็นรหัสได้แล้วเหรอ
ไม่ทุกอย่างต้องจำไว้ก่อน
เออปอนที่เป็นเลข
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรยังอยู่อีกเหรอไอ้เหี้ยน่ะ
ไอห้องเดิมมาไหมไม่มีหรอกป่ะ
ไม่มี
ห้องนี้ เฮ้ยเสียอะไรอ่ะ
สามสองปะ
เออเสียงอะไรวะ
หรือว่าเราใช้เวลานานกันไปวะมันเลย
สามสองสามปะ
ใช่เหรอ
ลองไหม
เพราะมันเมื่อกี้ห้องนั้นปิดใช่ไหมแล้วห้องน้ำอีกห้องหนึ่งก็คือสามห้องที่สามที่มันพัง
เฮ้ยเปิดไฟได้ยังวะ
มันต้อง
เอ้ยนี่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 ปะมีเขียนว่าอะไรปะ ไม่มีอ่านไม่ออก
ไอ้เหี้ยมัน
เราต้องเปิดไฟให้ได้อะเออ
ไม่น่ามีอะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ไม่ใช่สวิตช์อันนี้จริงๆเหรอวะเนี่ยที่มันตกอยู่เนี่ย
ติดตามกำแพงหรือเปล่ากุญแจอะดูไว้นะ อาจจะมีอะไรบังกำแพงไว้
นั่นสินะเหมือนไอ้รูปเมื่อกี้ ตอนนั้นเราอาจจะแบบหลอนโดนหลอกจนแบบเราไม่คิดอะไรไงเดี๋ยวเราเข้าไปคราวนี้ก็ อาจจะมีของ มั้ง
นี่ไงทางขึ้น ฮะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ
หนึ่ง
หนึ่ง
สาม
มีอะไรบ้างวะ
สามแปดหนึ่ง
สามแปดหนึ่งสามแปดหนึ่ง
เฮ้ยตอนนี้
งั้นก็อีกห้องหนึ่งก็ต้องห้องที่กูเจอผี
เออสามแปดหนึ่งต้องมีตัวเลขอยู่แน่ๆเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบักบักมาละมาละ
และอีกที่หนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวใกล้เอาใหม่ดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะเอาใหม่ดิ
คือเอาง่ายๆคือเรากลับไปที่หมายเลขตรงนั้นก่อนไปที่หมายเลข หมายเลขสามอ่ะแล้วมันก็เป็นห้องริมสุดอ่ะห้องที่มันล็อกไว้อ่ะตรงนั้นคือทางทางออกของเราเว้ย
อืม
และเนี่ยตอนเนี้ยมันมีรหัสมาให้เราแค่สามตัวเว้ย
อ่ะ
มันไม่มีตัวอื่นมาให้แล้วมันมีแค่สามตัวนั้นเว้ย
อ่ะ
มึงต้องไปนั่งเซตเลขกันเองเว้ย เนี่ยเพราะมัน
อ๋อ
mark แค่สามจุดอ่ะมึงเห็นปะ
เออ
เนี่ยว่ามีเลขอ่ะเพราะแต่ละห้องเราก็ไปดูหมดแล้ว
อ๋อไอแผนที่นี้บอกตำแหน่งเลขเหรอ
ใช่
โอ
แล้วก็บอกเซตเราอยู่ตรงนี้
้
กูว่ากูพอจะรู้ละ มึงกุญแจนี่มันยังไม่ได้ไขใช่ไหม ถ้าเราได้กุญแจนี่มาจากในห้องไอ้นั่นใช่ไหม
กุญแจ กุญแจนี้ไขแล้ว
ไขห้องไหน
ขอห้องเนี้ยห้องที่เราอยู่เนี่ย
อ๋ออ๋องั้นเหรอเออก็ก็ทิ้งซะ
ใช่
ไม่มีประโยชน์
มันต้องเป็น
การที่มันมีแผนที่ให้เราก็แปลว่ามันให้เรา ย้อนกลับไป มึงเห็นไอ้คำนี้ไหมเฟรม ไอ้คำที่มันอยู่ตรงขวาสุดเลยอะ คำเล็กๆอะ
เอ่อแป๊บนึง
มันมีบางอย่างว่ะ
เนี่ยเฟรม
เอะ ไอผีที่มันบั๊กอยู่มันต้องมีอะไรแน่เลยวะ
เฮ้ย
ออกไป อะไร
สะดุ้งเลย
มันเปิดประตูไม่ได้อ่ะ
กินกูอ่ะไอ้สัตว์
อ๋อแล้ว
อยู่ไหนห้องอยู่ไหน
ห้องน้ำ
โอ้
ห้องน้ำเก่าเลยเหรอ
เออ
อืม
โอ้ยกายกูติดไอ้เหี้ยชิบหายละกายช่วยด้วย
ไหนเอ่ย
เปิดประตูดิเปิดประตูดิ
ทำสูตรเดิมก่อนเอามายัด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 ปอนเอามายัดเอามายัด
อ่าผลักกูเร็ว อ้อยอ้อย อ้อ
เอามาตั้งก่อนเอามาตั้งก่อน ตั้งดิไอ้เหี้ยเออ โดดดิ
โอ้ย
วิ่ง
เฮ้ยปอน
อะไรบอล
กูมองกระจกนานๆเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
เฮ้ยแต่กูติดบั๊ก
ทำไมตอนแรกเรามามองไม่เห็นมีเลย
เออเรามองไม่นานพอปะ
กูมองนานมากไม่ใช่กูมองดูเฮ้ยกูหล่อหรือเปล่าวะเนี่ย
กู กูมองหน้าหน้ากูกูยืนดูอย่างเงี้ยนะตอนแรกที่เข้ามากูยืนมองอย่างเงี้ยนะ
ไอสัตว์ประตูเชี่ยนี่ประตูเชี่ยนี่นี่แม่งเลยไอ้เหี้ยไป
มันให้เรานอนเราให้มันให้เรามองนี่เอง
อ๋อเกมมัน
เฟรมมันไม่มีอะไรออกมาเลยเหรอ
สรุปคือเรา เราต้องมองกระจกนานๆแล้วมันก็จะโผล่มา
กระจกที่มันมีสะท้อนอ่ะ
ไปหนึ่งนะไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
อืมไม่ใช่ห้อง
เหมือนกูคิดอะไรออกละ ไอห้องเมื่อกี้มาอยู่ห้องไอห้องเมื่อกี้อยู่ไหนวะนี่ไง
ใช่ไหม
มึงเห็นนี่ใช่ไหมนี่สิ่งนี้
นี่ไหน ที่ไหน
สิ่งนี้มันป้ายสีแดงเอาไว้เว้ย เอามึงอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ห้องสวิตช์เนี่ย
โอ๊ะ สวิตช์อะไร
นี่ไง
เอาเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเห็นปะ แล้วตามกูมาตามกูมา
เออ เออ
มีความเป็นไปได้ไหมคิดว่ามีความเป็นไปได้ไหม
ไม่ได้
คิด ว่าเป็นไปได้ไหม
เพราะมันเต็มสามอันแล้ว
มีความไปได้ในทางทฤษฎี
ไม่มันเต็มสามอันแล้ว
อือ
เฮ้ย
เฮ้ย นั่นนี้
อือ
ไอ้เหี้ย
เป็นไงโอ้เชอร์ล็อกโฮมโอ้
กูว่าแล้ว
เกมใช้ ไอคิว เฉยเลยเหี้ย
เฮียอะไรกับสวิตช์นี้จริงๆใช่ไหมเฟรม
<laughs> ไอ เออ เอาละปอนจากนี้ละ
มันต้องหยิบตั้งแต่เข้าห้องมาแบบมันเด่นเกินไปอ่ะ
เฮ้ย อุ้ยเราก็ผ่านแล้วทีนี้เราก็จะต้องหากุญแจ
โอ้ย เฮ้ยอย่าประมาทปอน
โอ้ยเฮียแล้วพ่อมึงอ่ะมันต้องเปิดประตูเข้าไปอ่ะ
โอ้
เฮ้ยท่อท่อ
อะไร ท่ออะไรอุ้ยมีท่อด้วย เข้าไป
มาริโออ่ะ
อันนี้ห้องแรกเราเราไปก่อนเลยไหมอุ้ยเดี๋ยวดิ
ที่ปอน เฮ้ย
จริงเหรอ
จะไปเลยเหรอ
พอไปกูไปมาแล้ว
เอาบอลไปดิ
มัน มันมันโล่งมันมันมันตาเอ้ยมันมีบันไดว่ะ มีอะไรหล่นใส่หัวกูเปล่าเนี่ย
ไม่มีไม่มี
บันไดขึ้นไปไหนอะ เฮ้ยบอลเสียงอะ เสียงคนขยับ โต๊ะโต๊ะ
จริงเหรอ
เออ
ตัวไหน
ข้างบนหัวเนี่ย
กูเปล่า
มือเหรอใช่มือเหรอ
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวกูเบิร์มเสียงก่อนไอ้เกมก่อนเกมไม่ได้ยินเสียงเลยวะ
ขึ้นไปดิขึ้นไปดิ
เฟรมมันต้องเป็นมึงอ่ะมึงต้องทุบอ่ะ
ไหน
มันเป็นกรงอ่ะด้านบนอ่ะ
ออกมาออกมา
ไกล
ไม่ไม่ไม่ชนก็ได้
ได้เหรอ
งั้นงั้นเราไม่ไปละงั้นเราไม่ไปละไปที่อื่นทางอื่นดีกว่า
เออ ไป
ไปทางอื่นดีกว่าไปทางอื่น
เฮ้ยแต่เหมือนมันต้องไปว่ะเฟรม
มันแค่เหมือน
เฟรม มึงต้องมาทุบว่ะ
ไป ทุบต้องทุบต้องทุบต้องทุบ
หลบอย่าบังดิไอ้เชี่ยนี่
ปอนลงมาปอนลงมาเราปอนลงมาแล้วเข้ารูนั้น
ออกว่าเอาวะ
เฟรมลงมาเฟรมแล้วก็เฟรมเข้ารูนั้นไอ้ปอนเอาออกมานี่
อ่า
เออ
แก้ไข puzzle ไม่เป็นไรเหี้ย
ทุบไม่ได้ ไอ้ควายกด E แล้วมันก็เปิดให้นะไอ้สัตว์
อ้าววะเหรอ
ไอ้ปอน
เออ
<laughs> ไปเลย
เอานี่ไงที่มีกุญแจ
อุ้ย โอ้ ห้องนี้มัน
อ๋อ
อ๋อที่มันล็อกจากอีกฝั่งไงไง
นี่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 ประตูทางด้านหลังมันไม่ได้ไปเลย
นี่เปิดดิบอล อ้าว
กุญแจ
ต้องใช้กุญแจอีกแล้วเหรอ อ๋อไม่บอลประตูพังประตูพังไม่ใช่ล็อกไอ้
กุญแจอีกแล้ว อ๋อ
ไม่ใช่กุญแจไอ้สัตว์มาเขียนอยู่ว่าล็อก
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเก็บได้
เฮ้ยกล่องกระสุน
เสียง
What
เสียงอะไรอ่ะกระแกกเมื่อกี้
เสียงกล่อง เสียงกล่องกระสุน
เฟรมมึงเก็บได้ไหมกล่องกระสุนมึงได้เก็บไหม
ไม่เห็นได้เลยเลย
กูได้กล่องกระสุนแต่ไม่มีปืน
เรื่องมันมา
เออ
เดี๋ยวก็มีถ้ามีนี่กูไม่กลัวแล้วนะอันนี้
เฮ้ยกูสไลด์เตียงได้แล้ว
นี่นะ ปิ๊บ
ได้ไหม
โอ้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เอ้ย
เข้าไปดิบอล
เฮ้ยห้องทดลอง
เฮ้ยเลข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 ห้าเลขห้า
เฮ้ย
ห้าห้า
โอ้เลขห้าเหรอ ห้าหนึ่งแปดสามห้าหนึ่งแปดสาม ห้าหนึ่งแปดสามห้าหนึ่งแปด
เฮ้ย
อุ้ยโอ้บอล
ทั่วเหรอ
อืมบอลอยู่ไหน
ไอตัวเฮียนะ
<laughs> นายลองเดินไปสิบอล
Surprise motherfucker
เราเดินไปเดินไป อุ้ย
โอ้ย
บอล
หมาแน่
เข้าไปบอลเข้าไปเก๊กเก๊ก
ไม่ต้องกลัวหรอกปอนมันโดนโดนทุกคน
เอาไป เอา
เกมนี้โดนโดนทุกคนปอน
ไป เอา ไป
มียาให้ปอนไหม let's go
เอาไป
โอ้โอ้ อ้าว
นี่
โอ้ยก็แค่ศพไม่ใช่มันยืดออกมาแล้วบอล
อ้าว
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
หืม
ไม่ใช่ว่ามันเด้งนะบอลเด้งเอ้ยกูจ้องมันอยู่อย่านะ
นี่ทางนี้
เท่าไหร่วะโอเคอันนี้
เฮ้ยระวังนะว่าไอ้ผีดำๆอาจจะยังอยู่นะไง เฮ้ยเข้าไปดิบอล โอ้ ไปใส่
เลขเลขอะไรนะ
ห้าหนึ่งแปดสาม
เฮ้อ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้อ
อะไรปอนใส่อะไรเมื่อกี้
ใส่มะม่วงแปดสามห้าหนึ่งมั้ง
โอ้ยชิบแปดมาได้ไงวะไอ้สัตว์ โอ้บอลเข้าไปดิ ในสุด
มันคือเลขนั้นจริงด้วยแต่ว่ามัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยยังไม่จบอีก ไอ้บอลกูว่าแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งเล่นกูมาเฉยเฮ้ย
เจอแล้วอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยยังอยู่อีกเหรอ
แจ
เชี่ยรีบออกไปเลยไอ้สัตว์
มันมีแล้วมั้ง อยู่นานไม่ได้เฮ้ย
เอา
ไม่จริง
ประตู คอมประตูห้องคอม
ตูนั่น
ประตูห้องคอมอุ้ย
นี่
เฮ้ย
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 บอล
ไก่ตี
ไอ้เหี้ย
ไม่มีปืน
สู้ไง สู้ไงอะสู้ไง
อุ้ย เจ็บ
นี่ไง โดนไปดิไอ้เหี้ย
เฮ้ย กายา
เอายาไปดิเออดีมาก
นี่ไงปืน
อุ้ย
เฮ้ยอุ้ย
ไหน
ปอน
อุ้ย
โอ้ปอน
โอ้โอ้ my god
โอ้ห้องปืน
อยู่ดีก็เด้งเข้ามาเหรออ๋อมันให้เราเข้าห้องนี้เมื่อกี้เฮ้ยกุญแจเฟรม
อ๋อ ได้ปืนแล้ว
คือมันต้องเข้ามาห้องนี้ก่อนเว้ยแล้วถึงจะได้ปืนอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้กระสุน
กระสุนเก็บกระสุน
กระสุนมีเท่าไหร่วะ ไม่มีบอกด้วยนะเฮีย เช็คเช็ค
เออกระสุนไม่จำกัดเลยเนี่ยว้าว
เอามากุญแจได้ยัง
พ่อมึงไอ้เหี้ยดุ้ง
ได้เวลาสู้กับผี
เอาแล้ว
มีอาวุธกูอุ่นใจขึ้นละ
นาย ป้ากาย ไปไอ้น่ะ
ห้องนั้นอ่ะ